สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง Growth Mindset หรือวิธีคิดที่ช่วยให้เราก้าวข้ามข้อจำกัดในชีวิตของตัวเอง ทุกคนอาจเคยได้ยินคำนี้มาบ่อยๆนะครับ แต่คุณเคยสงสัยไหมครับว่าลึกๆแล้วทำไมมันถึงสำคัญขนาดนี้ จริงๆแล้ว Growth Mindset ไม่ใช่แค่การบอกตัวเองว่าเราต้องคิดบวก หรือแค่พยายามมากขึ้น แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีที่เรามองทุกอย่างในชีวิต มันคือวิธีคิดที่ทำให้เราไม่กลัวการเรียนรู้ ไม่หลีกหนีความท้าทาย และที่สำคัญที่สุดก็คือ มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยเราพัฒนาได้ไม่หยุด โอเคครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันทีละส่วนดีกว่า และผมรับรองว่าถ้าคุณเข้าใจสิ่งนี้จริงๆ ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การตั้งคำถามกับกรอบความเชื่อเดิม เราโตมากับความเชื่อบางอย่างที่ติดตัวเรามาโดยไม่รู้ตัว สิ่งเหล่านี้บางครั้งมันเหมือนโซ่ล่ามที่คอยฉุดรั้งเราไว้ โดยที่เราไม่รู้ตัวว่าเราโดนล่ามอยู่ ความเชื่อเหล่านี้อาจมาจากคำพูดที่คนอื่นเคยบอกเรา อย่างเรื่องนี้มันไม่เหมาะกับเรา หรือว่าคนอย่างเราไปไม่ถึงตรงนั้นหรอก มันฟังดูร้ายแรงนะครับ ถ้าเราได้ยินมันซ้ำๆ เราจะเริ่มว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นความจริง ลองถามตัวเองดูนะครับว่าคุณเคยมีความคิดแบบนี้หรือเปล่า ว่าเราไม่เก่งเรื่องคำนวณ เราไม่มีทางพูดต่อหน้าคนเก่งๆได้ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าความคิดเหล่านี้มันมาจากไหน และมันจริงแค่ไหน การตั้งคำถามกับความเชื่อเป็นเหมือนการปลดล็อกสมองคุณให้ออกจากกรอบแคบๆที่ถูกสร้างขึ้น ลองเริ่มจากการเขียนสิ่งที่คุณคิดว่าคุณทำไม่ได้ลงบนกระดาษ จากนั้นก็ลองถามตัวเองครับว่า เพราะอะไรเราถึงคิดแบบนี้ แล้วก็มีหลักฐานอะไรที่บอกว่ามันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เมื่อคุณเริ่มตั้งคำถามกับความเชื่อเหล่านี้ คุณจะเริ่มเห็นความคิดที่คอยฉุดรั้งคุณไว้ มันไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น ความเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นที่จุดนี้เลยครับ และการตั้งคำถามไม่ได้หยุดแค่ความเชื่อเดิมๆเท่านั้น คุณสามารถใช้มันกับสถานการณ์ในปัจจุบันได้ด้วย ลองถามตัวเองครับว่าว่าเราจะเรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดในครั้งนี้ หรือว่าเราจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นได้อย่างไร คำถามเหล่านี้ช่วยสร้างมุมมองใหม่ๆที่จะพาคุณไปได้ไกลกว่าเดิม และถ้าคุณเริ่มสงสัยกับตัวเองว่า เรายังเชื่ออะไรผิดๆอยู่หรือเปล่า แสดงว่าคุณกำลังเดินหน้าเข้าสู่การสร้าง Growth Mindset แล้วครับ แต่เท่านี้ยังไม่พอนะครับ เพราะการปรับความคิดต้องมาคู่กับการปรับวิธีที่เรามองเป้าหมายและเส้นทางของเรา เราจะมาลงลึกถึงวิธีการเปลี่ยนโฟกัสจากผลลัพธ์มาอยู่ที่กระบวนการ ซึ่งจะเป็นอีกจุดหนึ่งสำคัญที่ทำให้คุณเติบโตได้อย่างแท้จริง สนุกกับการเรียนรู้มากกว่าผลลัพธ์ คนส่วนใหญ่มักถูกสอนให้โฟกัสที่ผลลัพธ์ เราเติบโตมากับความคิดที่ว่า ถ้าจะทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จ เราต้องวางเป้าหมายใหญ่โต อย่างการได้เกรด เอ ทุกวิชา การเลื่อนตำแหน่งในเวลาที่กำหนด หรือการสร้างรายได้ให้ได้ตัวเลขในฝัน ความคาดหวังเหล่านี้มันฟังดูตื่นเต้นนะครับ แต่ในความเป็นจริง มันมักทำให้เรารู้สึกกดดัน และหมดพลังเมื่อไม่เห็นความสำเร็จเร็วพอ สิ่งที่หลายคนมองข้ามก็คือ การให้ความสำคัญกับกระบวนการมากกว่าผลลัพธ์ การสนุกกับสิ่งที่เราทำระหว่างทาง ไม่ว่าจะยากหรือท้าทายแค่ไหน มันคือหัวใจสำคัญของการสร้าง Growth Mindset ลองคิดแบบนี้นะครับ ถ้าคุณกำลังเรียนรู้ทักษะใหม่ อย่างการเขียน การเล่นดนตรี หรือการพูดในที่สาธารณะ อย่ามองว่าคุณต้องเก่งเหมือนมืออาชีพในทันที แต่ลองเปลี่ยนเป้าหมายมาเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในทุกครั้งที่คุณลองผิดลองถูก อย่างถ้าคุณเขียนอะไรผิด เรามองว่านั่นคือโอกาสที่จะปรับปรุง ถ้าคุณพูดพลาดระหว่างซ้อม ให้คิดว่านั่นคือการเก็บชั่วโมงบินที่ทำให้คุณเก่งขึ้นในครั้งต่อไป การฝึกแบบนี้จะช่วยกระตุ้นสมองเราให้เรียนรู้ได้ดีขึ้น สมองเราหลั่งสารโดปามีนออกมาเมื่อเรารู้สึกภูมิใจกับสิ่งเล็กๆที่เราทำสำเร็จ อย่างเมื่อคุณหาวิธีแก้ปัญหาที่เคยติดขัดได้ หรือเข้าใจบางอย่างที่ยากกว่าเดิม การฉลองความสำเร็จเล็กๆแบบนี้จะเป็นเหมือนการเติมน้ำมันให้กับไฟแห่งแรงบันดาลใจทำให้คุณอยากก้าวต่อไปเรื่อยๆ สิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือ การมองว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ เมื่อเราเปลี่ยนมุมมองแบบนี้ ความล้มเหลวจะไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอีกต่อไป และมันคือข้อมูลที่ช่วยเราปรับปรุงตัวเองได้ อย่างเช่น ถ้าคุณทำงานไม่ผ่านในครั้งแรก ให้ถามตัวเองว่า สิ่งที่เราทำพลาดคืออะไร และเราจะปรับวิธีแบบไหนในครั้งหน้า การมองทุกความผิดพลาดเป็นบทเรียนทำให้คุณไม่กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ การสนุกกับกระบวนการไม่ได้แปลว่าคุณไม่ได้ต้องการผลลัพธ์ แต่หมายความว่าคุณให้ค่ากับการเดินทางมากพอๆกับจุดหมาย เพราะสุดท้ายแล้ว ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะไปถึงเป้าหมายเร็วแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเราพัฒนาตัวเองได้มากแค่ไหนระหว่างทาง เมื่อคุณเริ่มหันมาสนใจกระบวนการมากกว่าผลลัพธ์ คุณจะพบว่าความสุขและความพึงพอใจไม่ได้มาจากความสมบูรณ์แบบ แต่มันมาจากความพยายามและการเรียนรู้ทุกก้าวที่คุณเดิน ถ้าคุณเริ่มมองแบบนี้ คุณก็พร้อมแล้วครับที่จะพัฒนาตัวเองให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง ต่อไปผมจะมาพูดถึงพลังของสมองที่ยืดหยุ่นได้ และวิธีใช้สมองให้เป็นประโยชน์ต่อการสร้าง Growth Mindset อย่างเต็มที่ สมองยืดหยุ่นได้เสมอ สิ่งที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนก็คือ สมองเรามีความสามารถที่น่าทึ่งในการปรับเปลี่ยนและพัฒนาได้ตลอดชีวิต นี่คือสิ่งที่เรียกว่า neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของสมอง สมองของเราไม่ได้ตายตัวหรือหยุดเรียนรู้เมื่อโตขึ้นอย่างที่หลายคนเข้าใจ ในทางกลับกันสมองจะพัฒนาอยู่เสมอ เมื่อคุณฝึกทักษะใหม่ๆ หรือการเรียนรู้ใหม่ๆ ลองนึกถึงสมองเหมือนเส้นทางในป่า ถ้าคุณเดินผ่านเส้นทางเดิมทุกวัน ทางนั้นจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ และเดินง่ายขึ้น แต่ถ้าคุณอยากสร้างเส้นทางใหม่ คุณต้องใช้เวลาและความพยายามในช่วงแรกเพื่อเคลียร์เส้นทางนั้น และถ้าคุณเดินเส้นทางใหม่ซ้ำๆบ่อยๆ มันก็จะกลายเป็นทางเดินที่ชัดเจนเหมือนกัน นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในสมองเราเมื่อเรากำลังฝึกทำสิ่งใหม่หรือเปลี่ยนนิสัยเก่าๆ แม้ว่าช่วงแรกมันจะรู้สึกยากลำบาก แต่ถ้าคุณฝึกฝนไปเรื่อยๆ การเชื่อมต่อในสมองคุณจะเริ่มปรับตัว และสร้างเส้นทางใหม่ที่ทำให้คุณทำสิ่งนั้นได้ง่ายขึ้น สิ่งนี้สำคัญมากครับกับการสร้าง Growth Mindset เพราะมันย้ำเตือนเราว่าไม่มีอะไรในตัวเราที่เปลี่ยนไม่ได้ ถ้าคุณเคยคิดว่าตัวเองไม่เก่งในบางเรื่อง อย่างการพูดในที่สาธารณะ การเขียน หรือแม้แต่การเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ข้อจำกัดถาวร แต่มันคือทักษะที่คุณสามารถพัฒนาได้ เพียงแค่ให้เวลากับมันและพยายามอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญ neuroplasticity ยังช่วยอธิบายว่าทำไมการฝึกฝนซ้ำๆถึงมีผลมาก เราไม่ได้ฝึกเพื่อให้เก่งในครั้งเดียว แต่เราฝึกเพื่อให้สมองสร้างการเชื่อมโยงใหม่ จนสิ่งที่เคยยากกลายเป็นเรื่องธรรมชาติ ยกตัวอย่างนะครับ คนที่เคยกลัวการว่ายน้ำอาจเริ่มต้นด้วยความกังวล แต่เมื่อเขาฝึกทุกวัน สมองก็จะค่อยๆ สร้างเส้นทางที่ทำให้การว่ายน้ำไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไป อีกเรื่องที่น่าสนใจก็คือ สมองของเราจะพัฒนาได้ดีที่สุดก็เมื่อเราออกจาก comfort zone การอยู่ในที่ที่เรารู้สึกสบาย แม้จะปลอดภัย แต่สมองจะไม่ได้รับการกระตุ้นอย่างเพียงพอ แต่ถ้าคุณลองทำสิ่งที่ไม่คุ้นเคยหรือท้าทายสมอง คุณจะกระตุ้นให้สมองสร้างการเชื่อมต่อใหม่ และนั่นคือจุดที่คุณเริ่มเติบโต ดังนั้นอย่ากลัวที่จะลองทำอะไรใหม่ๆ หรือผิดพลาด เพราะทุกครั้งที่คุณทำสมองคุณกำลังปรับตัวและสร้างเส้นทางใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิม เมื่อเราเข้าใจว่าสมองมีความยืดหยุ่น และเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา มันทำให้เราเลิกกลัวความสมบูรณ์แบบ และพร้อมจะพัฒนาตัวเองในทุกด้านต่อไป เราจะพูดถึงวิธีการผสมผสานเทคนิคเหล่านี้เข้ากับชีวิตประจำวัน เพื่อให้คุณสร้างเส้นทางที่มั่นคงสำหรับการเติบโตในระยะยาว การผสมผสาน Growth Mindset เข้ากับชีวิตประจำวัน เมื่อเรารู้แล้วว่า Growth Mindset คืออะไร และสมองเรามีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะทำยังไงให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน เพราะแค่รู้ทฤษฎียังไม่พอ เราต้องนำมันมาปรับใช้จริง เพื่อให้ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ในทุกๆวัน สิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือ สร้างพื้นที่ให้ตัวเองได้ลองผิดลองถูก ชีวิตประจำวันที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและความคาดหวัง มักทำให้เรากลัวความล้มเหลว แต่ถ้าคุณสร้าง Growth Mindset คุณต้องเปิดพื้นที่ให้ตัวเองได้ทดลอง ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมายังไงก็ตาม อย่างถ้าคุณกำลังพัฒนาทักษะใหม่ๆ อย่าคาดหวังว่าต้องเก่งในทันที แต่ให้มองว่าทุกความพยายามคือการเรียนรู้ อีกเรื่องที่สำคัญนะครับ การตั้งเป้าหมายที่เน้นความก้าวหน้ามากกว่าความสมบูรณ์แบบ เป้าหมายที่ดีไม่จำเป็นต้องใหญ่โตหรือซับซ้อน แต่ต้องเป็นสิ่งที่คุณสามารถติดตามผลได้ในระยะสั้น แทนที่จะตั้งเป้าหมายว่า เราต้องเก่งภาษาอังกฤษใน หก เดือน ลองเปลี่ยนเป็นเราจะเรียนรู้คำศัพท์วันละห้าคำ วิธีนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณเห็นความก้าวหน้าได้ชัดเจนมากขึ้น แต่ยังช่วยลดความกดดันที่มาจากความคาดหวังมากเกินไป อีกเทคนิคหนึ่งที่ทรงพลังมากก็คือการใช้คำพูดที่ให้กำลังใจตัวเอง ลองสังเกตคำพูดที่คุณใช้ในหัวเวลาที่เจอเรื่องยากๆ คุณมักจะพูดว่าเราไม่ไหว หรือทำไมมันยากแบบนี้ ถ้าใช่ ให้ลองเปลี่ยนคำพูดเหล่านั้นเป็น เรายังทำได้ไม่ดีในตอนนี้ แต่เราจะเก่งขึ้น หรือนี่เป็นโอกาสที่เราจะได้พัฒนา คำพูดเล็กๆเหล่านี้ไม่ได้เปลี่ยนสถานการณ์ในทันที แต่จะช่วยปรับวิธีที่คุณมองตัวเองและสถานการณ์ในระยะยาว อย่าลืมที่จะล้อมรอบตัวเองด้วยสิ่งแวดล้อมที่สนับสนุนการเติบโต อย่างการอยู่ในกลุ่มคนที่กระตุ้นให้คุณเรียนรู้ การอ่านหรือฟังสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจ และการจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับเป้าหมาย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการมีความอดทนกับตัวเอง Growth Mindset ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันเดียว แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่คุณทำซ้ำๆในแต่ละวัน การพัฒนาตัวเองไม่ใช่การแข่งขันกับใคร แต่เป็นเรื่องของการเดินทางที่คุณได้เรียนรู้ และเติบโตในแบบที่เหมาะสมกับตัวคุณ สิ่งที่ผมพูดในวันนี้นะครับ เป็นสิ่งที่สามารถเริ่มต้นได้ในทันที คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่ให้เริ่มจากสิ่งเล็กๆที่คุณทำได้ในวันนี้ เพราะในที่สุดการเปลี่ยนแปลงเล็กๆเหล่านั้น จะกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตต่อไป ผมจะพูดถึงการสร้างแรงบันดาลใจในระยะยาว และวิธีรักษาพลังใจไม่ให้ล้มเลิกกลางทาง การสร้างแรงบันดาลใจในระยะยาว แรงบันดาลใจคือพลังสำคัญที่ช่วยให้เราขับเคลื่อนให้เราลุกขึ้นมาทำสิ่งใหม่ๆ หรือผลักดันตัวเองให้ไปถึงเป้าหมาย แต่ปัญหาก็คือแรงบันดาลใจมักมาเป็นช่วงๆ บางวันรู้สึกเต็มเปี่ยมไปด้วยไฟ บางวันกลับหมดแรงจนไม่อยากทำอะไรเลย การสร้างแรงบันดาลใจในระยะยาวจึงเป็นเรื่องสำคัญ เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่มันเป็นสิ่งที่เราต้องเติมเต็มอยู่ตลอดเวลา เริ่มจากการหาคำตอบให้กับตัวเองก่อนนะครับว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่ทำให้คุณรู้สึกมีความหมาย หรืออะไรคือสิ่งที่คุณอยากสร้างหรือมอบให้กับชีวิตตัวเองและคนรอบข้างคำตอบเหล่านี้จะช่วยให้คุณเชื่อมโยงกับสิ่งที่คุณกำลังทำกับคุณค่าที่สำคัญต่อชีวิตคุณ อย่างเช่น ถ้าคุณอยากเรียนรู้ทักษะใหม่เพื่อให้ชีวิตมั่นคงขึ้น ลองมองให้ลึกกว่านั้นครับ ทักษะนี้จะช่วยคุณสร้างอะไรได้บ้างในอนาคต อีกวิธีที่ได้ผลก็คือการฉลองความสำเร็จเล็กๆ ระหว่างทาง หลายครั้งที่เราเสียแรงบันดาลใจเพราะมองเป้าหมายใหญ่เกินไปจนรู้สึกว่ามันไกลเกินเอื้อม แต่ถ้าคุณแบ่งเป้าหมายออกมาเป็นชิ้นเล็กๆ และฉลองความสำเร็จในทุกครั้งที่คุณก้าวไปได้ การหาที่พึ่งทางใจในช่วงเวลาที่รู้สึกหมดไฟก็สำคัญมากครับ อาจเป็นการพูดคุยกับคนที่คุณไว้ใจ หรือการอ่านหนังสือ ฟังเพลง หรือดูอะไรที่สร้างแรงบันดาลใจให้คุณ ลองสร้างสิ่งนี้ดูครับ ผมเรียกมันว่าคลังแรงบันดาลใจส่วนตัว ลองทำลิสต์หนังสือหรือพอดแคสต์ที่คุณชอบ ฟังเมื่อคุณรู้สึกว่าต้องการเติมพลัง หรือการเก็บบันทึกเป้าหมายของคุณไว้ในที่ที่มองเห็นได้ง่าย เพื่อเตือนตัวเองเสมอว่าคุณกำลังมุ่งหน้าไปสู่สิ่งสำคัญในชีวิต อย่าลืมว่าแรงบันดาลใจไม่ได้มาจากการมองไปที่เป้าหมายเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการมองย้อนกลับไปด้วยว่าคุณมาไกลแค่ไหนแล้ว ลองใช้เวลาทบทวนดูครับว่าคุณพัฒนาตัวเองไปมากแค่ไหน ตั้งแต่วันที่คุณเริ่มต้น การเห็นความก้าวหน้าเป็นสิ่งที่ช่วยยืนยันกับตัวเองว่า ความพยายามของคุณไม่สูญเปล่า และคุณก็มีพลังพอที่จะไปต่อ แรงบันดาลใจไม่ใช่เรื่องที่เราจะปล่อยให้มันเกิดขึ้นเอง แต่เป็นสิ่งที่เราต้องดูแลเหมือนต้นไม้ คอยรดน้ำ เติมพลัง และดูแลมันให้เติบโตอย่างมั่นคง ทีนี้เราจะมาดูกันครับว่า ในวันที่คุณรู้สึกเหนื่อยล้า จะมีวิธีอะไรบ้าง ที่ช่วยให้คุณดึงตัวเองกลับมาและก้าวต่อไปได้โดยไม่ล้มกลางทาง การดึงตัวเองกลับมาในวันที่เหนื่อยล้า ทุกคนต้องมีวันที่รู้สึกเหนื่อยล้า จนอยากหยุดทุกอย่างไว้แค่นั้น ไม่ว่าคุณจะพยายามมากแค่ไหน หรือมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่แค่ไหน ความรู้สึกหมดไฟและสงสัยในตัวเองสามารถเกิดขึ้นได้เสมอ แต่สิ่งที่ทำให้คนประสบความสำเร็จแตกต่าง คือพวกเขามีวิธีดึงตัวเองกลับมา และไม่ปล่อยให้ความเหนื่อยล้ากลายเป็นจุดจบ วิธีแรกที่ง่ายที่สุดนะครับ คือการยอมรับความรู้สึกของตัวเอง บางครั้งเรากดดันตัวเองให้ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา แต่ความจริงคือการยอมรับว่าคุณกำลังเหนื่อย ไม่ใช่ความล้มเหลว การพูดกับตัวเองว่าวันนี้เรารู้สึกหมดพลัง แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่ เป็นการให้พื้นที่ให้กับตัวเองได้พัก และไม่เพิ่มความเครียดให้กับตัวเองโดยไม่จำเป็น อีกเทคนิคหนึ่งที่ได้ผลมากก็คือการทำสิ่งเล็กๆ เพื่อเริ่มต้นใหม่ ในวันที่คุณรู้สึกว่าไม่มีแรงทำอะไรเลย ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆที่ไม่ต้องใช้พลังมาก อย่างการลุกขึ้นมาเก็บเตียง ออกไปเดินเล่น ห้า นาที หรือการเขียนเป้าหมายเล็กๆสำหรับวันนั้น สิ่งเล็กๆที่ทำสำเร็จจะช่วยกระตุ้นความรู้สึกว่าคุณยังควบคุมอะไรบางอย่างในชีวิตได้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการกลับมาเดินหน้าต่อ สิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือการเปลี่ยนมุมมองต่ออุปสรรคที่คุณเผชิญ เรามองว่าอุปสรรคไม่ใช่สิ่งที่มาขัดขวางคุณ แต่เป็นเหมือนบททดสอบที่กำลังสร้างความแข็งแกร่งให้กับคุณ ลองถามตัวเองว่า สิ่งนี้กำลังสอนอะไรเรา หรือถ้าเราผ่านมันไปได้ เราจะกลายเป็นคนแบบไหน คำถามเหล่านี้ช่วยให้คุณมองเห็นประโยชน์ในความยากลำบาก และเปลี่ยนความรู้สึกติดขัดให้กลายเป็นแรงผลักดัน อีกวิธีที่ได้ผลดีในวันที่เหนื่อยล้า คือการเชื่อมต่อกับคนรอบตัวครับ ลองพูดคุยกับเพื่อนหรือครอบครัวที่เข้าใจคุณ แค่การเล่าเรื่องที่คุณรู้สึก หรือได้รับคำพูดให้กำลังใจ อาจช่วยให้คุณมองเห็นมุมใหม่ๆ ของปัญหาที่คุณเผชิญ การอยู่ท่ามกลางคนที่ให้พลังบวก จะช่วยคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้เดินคนเดียว สุดท้ายนะครับ อย่าลืมที่จะทบทวนตัวเองในมุมบวก ใช้เวลาสักนิดในการมองย้อนกลับไปดูว่า คุณผ่านมาได้ไกลแค่ไหน การได้เห็นความก้าวหน้าที่คุณทำมาตลอด ช่วยตอกย้ำว่าคุณมีความสามารถที่จะก้าวผ่านช่วงเวลานี้ได้อีกครั้ง ในวันที่เหนื่อยล้า การหยุดพักไม่ได้หมายความว่าคุณล้มเหลว มันคือการเติมพลังให้ตัวเองได้กลับมาสู้ใหม่อีกครั้ง เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะดึงตัวเองกลับมาได้ คุณจะพบว่าไม่มีอุปสรรคไหนที่ใหญ่เกินไป Growth Mindset มันคือสิ่งที่คุณสร้างได้ทีละเล็กทีละน้อยผ่านการเรียนรู้ และการพัฒนา การเลือกที่จะมองโลก มองปัญหา และมองตัวเองในมุมที่เปิดกว้างขึ้น มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง การเดินทางสู่การเติบโตไม่ใช่เส้นทางที่ราบรื่นเสมอไป มันมีทั้งวันที่ดีและวันที่ยาก แต่นั่นคือเสน่ห์ของมัน เพราะทุกก้าวที่คุณเดินไม่ว่าจะช้าแค่ไหน มันคือการก้าวที่นำคุณไปข้างหน้าเสมอ ขอเพียงแค่คุณไม่หยุดเชื่อในศักยภาพตัวเอง และไม่หยุดที่จะลงมือทำ ชีวิตของเรามีโอกาสมากมาย ที่รอให้เราเข้าไปคว้า ความสำเร็จในความหมายของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือ การเติบโตนั้นไม่ได้เกิดจากโชคช่วย มันเกิดขึ้นจากความตั้งใจและการเลือกที่จะพยายาม แม้ในวันที่ดูเหมือนไม่มีความหวัง Growth Mindset คือการให้โอกาสตัวเองได้ผิดพลาด ได้ลุกขึ้นใหม่ และได้ค้นพบมุมใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือ แต่เป็นวิธีคิดที่ทำให้คุณมองเห็นคุณค่าในตัวเอง ในเส้นทางที่คุณเลือก และในสิ่งที่คุณสามารถสร้างได้ ขอให้คุณได้ใช้สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆในการเปลี่ยนแปลง มองทุกวันให้เป็นโอกาสใหม่ที่คุณสามารถพัฒนาตัวเองได้ และอย่าลืมว่าไม่ว่าคุณจะอยู่จุดไหนของชีวิต คุณมีสิทธิ์ที่จะเติบโตเสมอ ขอบคุณที่ให้โอกาสผมได้แบ่งปันเรื่องราวและแนวคิดที่ผมเชื่อว่ามันสำคัญ ถ้าคุณได้อะไรจากพอดแคสต์นี้ อย่าลืมนำไปปรับใช้ในแบบของคุณเอง เพราะการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เริ่มต้นจากตัวเราเสมอครับ ขอให้ทุกก้าวของคุณเต็มไปด้วยความมั่นใจและการเติบโต แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ